สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง Mix Channel X2 ครับวันนี้ผู้ชมอยู่ในช่วงประวัติความเป็นมานะครับ วันนี้ประวัติความเป็นมาจะพาผู้ชมมารู้จักกับสโมสรฟุตบอล PSU Suratthani City ครับจาก THAI LEAGUE 3โซนภาคใต้เช่นเดิมนะครับ เรามาดูกันว่าประวัติของสโมสรแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และไปติดตามรับชมประวัติกันเลยนะครับ สโมสรฟุตบอล PSU Suratthani City ครับเดิมใช้ชื่อกบินบุรี FC ครับฉายาหนุมานชนะศึกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ครับเป็นหนึ่งใน 3 ของสโมสรที่เข้าร่วมโครงการนำร่องนะครับ2ทีมต่อ 1 จังหวัดนอกเหนือไปจากเชียงราย FC และหาดใหญ่ FC ในส่วนของสัญลักษณ์สโมสรนั้นได้มีการใช้หนุมานซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี และใช้สนามน้อมเกล้ามหาราชเป็นสนามเหย้า และได้เข้าร่วมการแข่งขันลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ภาคกลางและตะวันออกเป็นครั้งแรกในปีเดียวกันนะครับโดยใช้ผู้เล่นที่เป็นเยาวชนในพื้นที่อำเภอกบินบุรีโดยมีผู้สนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับพ่อค้าและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ปี 2555 ครับสโมสรได้เปลี่ยนชื่อ เป็นกบินซิตี้ครับ และในฤดูกาลนั้นเองกบินซิตี้จบฤดูกาลในอันดับที่ 18 จากทั้งหมด 18 ทีมลงเล่น 34 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 5 และแพ้ 28 นัด มี 8 คะแนนทำได้แค่ 16 ประตูครับเสียไปถึง 84 ประตูเลยนะครับ ปี 2556 ครับสโมสรฟุตบอลกบินซิตี้ได้พักทีมไปและต่อมาได้มีข้อพิพาทเรื่องสิทธิ์การทำทีมกับสโมสรฟุตบอลกบินบุรียูไนเต็ดนะครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ยืนยันว่าสโมสรฟุตบอลกบินบุรียูไนเต็ดและสโมสรฟุตบอลกบินซิตี้เป็นคนละสิทธิ์กันนะครับ ปี 2559 นะครับสโมสรได้กลับมาแข่งขันอีกครั้งในชื่อสโมสรสินธนากบินบุรี FC ในศึก AIS League Division 2 โซนกรุงเทพตะวันออกนะครับ ปี 2560 ฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการจัดระบบลีกใหม่สโมสรจึงได้เปลี่ยนชื่อมาใช้ชื่อเป็นสโมสรฟุตบอลสุราษฎร์ธานีซิตี้และย้ายลงมาทำการแข่งขันใน THAI LEAGUE 4 โซนภาคใต้นะครับผม นี่คือประวัติคร่าวๆของสโมสรฟุตบอล PSU Suratthani City ครับเราไปดูอีกประวัติคร่าวๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม ชื่อเต็มคือสโมสรฟุตบอล PSU Suratthani City นะครับ ฉายาคือตะพัดพิฆาตก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 นะครับในชื่อกบินบุรี FC นะครับผมสนามที่ใช้คือสนามกีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีครับประธานคนปัจจุบันเป็นพรพันธ์ต้นสุวาสุนสุเภานะครับผู้จัดการทีมเป็นสุภวิทย์ฤทธิ์สมานผู้ฝึกสอนเป็นอธิษฐานคงทรัพย์นะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับ ประวัติความเป็นมาของสโมสรฟุตบอล PSU Suratthani City ครับ ครั้งหน้าจะเป็นสโมสรใหม่ติดตามรับชมกันได้ครับคลิปใหม่มาทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม